โอ้โห ว้าว BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ พัฟเค้กสอดไส้ครีมนมฮอกไกโด ตรายูโร
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รอบโลก Daily ค่ะ วันนี้ที่ต้องรู้ วันนี้ 13 ธันวาคม 2564 เช่นเคยนะคะ อยู่กับดิฉันกรุณาบัวคำศรีและข่าวของเราในคืนนี้ค่ะ ทอร์นาโดราว 30 ลูกพัดถล่ม 6 รัฐในสหรัฐอเมริกาเสียชีวิตแล้วกว่า100 ราย นี่คือความผิดปกติอย่างสุดขั้ว เพราะทอร์นาโดจะไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาว ผู้นำสหราชอาณาจักรประกาศกำลังเจอกับสถานการณ์ฉุกเฉินโอมิครอนหลังผู้ติดเชื้อพันนี้เพิ่มขึ้น 1,300 คนในวันเดียว ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วจากโอมิครอน 1 ราย ไทยพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนแล้ว 8 รายขณะที่อีก 3 รายรอผลการตรวจยืนยัน ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศขยับการฉีดวัคซีนบูสเตอร์ให้เร็วขึ้นจากเดิม 6 เดือนเป็น 3 เดือนหลังได้รับเข็ม 2 ถึงแม้จะมีข้อมูลยืนยันค่อน